ถ้ามองกันโดยถูกต้องตามกฎหมายไม่เป็นการจำนำมันจึงไม่ครบองค์ประกอบที่แท้จริงจริงๆแล้วไม่สามารถมายึดได้ครับ
สวัสดีครับทนายอู๊ดครับทนายหาเรื่องนี้หาเรื่องอะไรครับ
สวัสดี วันนี้ก็เป็นเรื่องของจำนำฮะอาจารย์
จำนำอะไรครับพี่อู๊ด
จำนำเล่มทะเบียนรถที่เขาพูดกันในตลาดสินเชื่อทั่วไปครับ
อ๋อทะเบียนรถทะเบียนบ้านได้ไหมทะเบียนสมรสได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะแล้วมันมีเรื่องยังไงครับ
คืออย่างนี้ฮะการจำนำเล่มจำนำทะเบียนอย่างที่ธุรกิจสินเชื่อเขาใช้กันอยู่ทั้ง นอนแบงก์ต่างๆสถาบันการเงินต่างๆเขาเรียกกันจนติดปากจริงๆแล้วถ้ามองกันโดยถูกต้องตามกฎหมายฮะอาจารย์ไม่เป็นการจำนำ การจำนำรถเนี่ยมันต้องเอารถยนต์ไปไว้ที่ผู้รับจำนำแล้วก็ธุรกิจพวกนี้ก็ใช้วิธีการเซ็นโอนลอยกันเอาไว้อาจารย์เมื่อโอนลอยเอาไว้ก็คิดว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยมันโอนไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วกรรมสิทธิ์มันยังไม่ได้โอนไปแต่อย่างใด แล้วก็ปล่อยเงินให้กับลูกหนี้ที่ไปขอกู้แล้วก็เรียกกันว่าจำนำเล่มจำนำทะเบียนจำนำรถซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่การจำนำมันเป็นสินเชื่อประเภทหนึ่ง
คำถามก็คือว่าไม่จำนำก็ไม่เป็นไรนี่เราก็ได้เงินมา รถก็ให้เขาเอาไว้เป็นประกันแล้วมันเสียหายตรงไหนทนายจะไปหาเรื่องเขาทำไม
คืออย่างนี้ฮะอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยอ้างกันว่าจำนำเล่มจำนำรถแต่การจำนำนั้นไม่ใช่พูดง่ายๆเจ้าหนี้ต้องการเห็นว่าลูกหนี้มีอะไรมาเป็นหลักประกันอย่างน้อยที่สุดก็รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์ที่สามารถยึดหรือดำเนินการได้เมื่อฟ้องร้องบังคับคดี จริงๆแล้วเจ้าของสถาบันการเงินต่างๆแม้กระทั่งนอนแบงก์ต่างๆก็ปล่อยให้ลูกหนี้เอารถออกไปใช้เป็นรถพุ่มพวงขายของเร่เป็นรถที่ใช้งานเป็นช่างซ่อมแอร์ตามบ้านอะไรก็เอารถออกมาใช้ได้เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ครบองค์ประกอบแห่งการจำนำรถที่แท้จริง เพียงแต่เป็นการเอาสำเนาทะเบียนไปไว้ให้เขาเพื่อเป็นการการันตีว่าเรามีทรัพย์นะหากคุณจะยึดทรัพย์บังคับคดีหรือฟ้องร้องทีหน้าทีหลังเมื่อเราผิดนัดเนี่ยก็สามารถดำเนินการกับรถยนต์คันนี้ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้กู้ซึ่งต่างกันกับเช่าซื้อนะ เช่าซื้อกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ให้เช่าซื้อหรือสถาบันการเงินแต่จำนำเนี่ยกรรมสิทธิ์มันยังเป็นของผู้กู้อยู่ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีการโอนไปแม้จะทำการโอนลอยไว้ตราบใดที่ยังไม่มีการเอารถไปตรวจสภาพแล้วก็มีการไปจดทะเบียนกันที่สำนักงานทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายกรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของผู้กู้อยู่ดีครับ
เอ้าทนายอู๊ดแต่มันเป็นความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายแล้วทนายจะไปหาเรื่องเขาทำไม
ครับ คือเราหาเรื่องเพื่อให้ผู้คนได้เข้าใจประชาชนได้รับประโยชน์อย่างนี้ฮะอาจารย์ทุกคนคิดว่าเวลาผิดนัดชำระหนี้แล้วเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินหรือติดตามหนี้สามารถมายึดรถคันนั้นไปได้ซึ่งจริงๆแล้วไม่สามารถมายึดได้ครับถ้าพูดกันตามกฎหมายเพราะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเจ้าของทรัพย์คือผู้กู้อยู่เป็นลูกหนี้อยู่ฮะผู้กู้เนี่ยเป็นลูกหนี้แล้วก็เป็นเจ้าของทรัพย์เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์มายึดรถที่บ้าน มาตะโกนมาบอกว่าให้ส่งมอบรถคืนอย่างนี้ไม่ได้ครับมันต่างกับกรณีของเช่าซื้อโดยสิ้นเชิงเพราะเช่าซื้อกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ให้กู้หรือปล่อยให้เช่าซื้อเขาสามารถมาติดตามเอาทรัพย์คืนได้เพราะเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เท่านี้เองครับที่ผมอยากให้ประชาชนได้เข้าใจว่าอะไรที่สถาบันการเงินหรือผู้ให้กู้สามารถมายึดทรัพย์สินนั้นไปขายทอดตลาดได้หรืออะไรต้องไปว่ากันในชั้นฟ้องร้องบังคับคดีแล้วถึงจะมาบังคับคดีเอากับทรัพย์สินที่อ้างกันว่าจำนำเล่มจำนำทะเบียนครับ
เพราะฉะนั้นเอาทะเบียนรถไปจำนำเอาเงินเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็เสียดอกเบี้ยให้เขาถึงเวลาแล้วเราไม่สามารถผ่อนชำระนะหรือเอาเงินไปคืนเขาได้นะแต่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือจำนวนเงินมันต่ำกว่าราคารถมากจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การจำนำเราอย่าไปยอมนะ
ใช่ ถูกต้อง
หลักการมันมีอยู่แค่นั้นนะครับถ้ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราก็ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายได้นะครับ
ครับ ใช่ ถูกต้อง
เอาละวันนี้ทนายหาเรื่องดีๆมาเล่าให้เราฟังนะครับขอบคุณมากครับทนายอุ๊ดครับ
ครับด้วยความยินดีครับ